จะทำส้มแผ่น บอนเปรี้ยวนะคะ เหมือนกับการทำส้มแผ่นมะม่วงนะคะ ตอนนี้แดดกำลังดีๆ ก็ถ้าใครมี บอนเปรี้ยวหรือ rabarber นะคะ ที่บ้านเยอะก็จัดการทำเลยนะคะ มันจะออกมาเป็นรสเปรี้ยวหวาน อร่อยมากเลยค่ะ ไม่แพ้มะม่วงเลย เคยทำหลายครั้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ลอกนะคะ ลอกเปลือก ออกอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นบอนเปรี้ยวเป็นที่เรียบร้อยชิ้นเล็กๆแบบนั้นเลย เสร็จแล้วเนื่องจากบอนเปรี้ยว รสชาติก็จะโดโดนะคะ ทุกๆคนมันจะไม่อร่อยนะเวลาเราทำส้มแผ่นนะคะ เรามีผลไม้อะไรที่อยู่ในตู้เย็นหรือว่าที่เรามีเราก็เอามาอย่างละ 3-4 ชิ้นนะคะ 3-4 ลูกแล้วก็มารวมกับบอนเปรี้ยวรสชาติจะเยี่ยมมากเลยป้าวินนี่มีบลูเบอร์รี่มีแอปเปิลแล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีลูกพีชนะคะ ลูกแพชิคุนะคะที่สวีเดนเขาเรียกนะคะ ป้าวินนี่ก็จะเอามารวมๆกัน แล้วก็รสชาติมันจะออกมากลมกล่อมหวานเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะคะ นี่เลยเสร็จแล้วก็ใส่ผลไม้อะไรที่เรามีนะคะ รวมไปกับบอนเปรี้ยว แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป นะคะประมาณ 250 กรัมนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ามันจะหวานเกินไป เสร็จแล้วไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าจะเป็นทำอะไรที่แบบ แค้นๆให้มันแบบเหนียวๆแล้วก็ตากแล้วก็จะลอกออกมาได้อร่อยมากเลยนะคะ น้ำนะคะ น้ำก็ประมาณแค่นี้นะคะ ทุกคนไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยบอนเปรี้ยวก็จะมีน้ำออกมาแล้วก็จะทำให้แฉะแล้วก็ เป็นส้มแผ่นที่ตากยากนะคะ แค่นี้พอแล้วก็เปิดไฟปานกลางก่อนแล้วก็ลดไฟลงอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันจะออกมาเยอะมากเลยนะคะ ก็เคี่ยวต่อไป เสร็จแล้วพอผลไม้เริ่มสุกดีแล้วนะคะ ก็ เริ่มกวนเลยนะคะป้าวินนี่มี แบบนี้นะคะ ที่ทำที่บดมะเขือบด มันฝรั่งนะคะ ก็กดๆนะคะ ทุกอย่างก็จะ เละเทะแบบนั้นนะคะ แล้วก็กวนต่อนะคะ เสร็จแล้วป้าวินนี่ก็กวนนะคะ กวนมาพักใหญ่นะคะ เหมือนกับการกวนมะม่วงบ้านเราสมัย เป็นเด็กเนาะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ก็ดูว่ามันมีความ เข้มข้นขนาดไหนนะคะ ก่อนปิดไฟนะคะ นี่เมื่อได้ที่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วป้าวินนี่ก็ลองเอามาใส่จาน แบบนี้ก่อน แล้วก็เอาไปตากแดด ถ้าสมมุติมันยังหยาบเกินไปก็เอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็จะดูละเอียด แต่นี่พอเวลามันโดนแดดแล้วแห้งแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็คือจับให้เขาทิ้งไปแบบนั้นนะคะ เขย่าเขย่าแล้วก็ เขย่าเขย่าลงไป เหมือนการทำส้มแผ่นนะคะทุกคน ถ้าใครเคยทำนะคะ ก็นี่เลยแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปตากเท่านั้นเองทุกคน รับรอง รสชาติออกมาไม่แพ้มะม่วงแน่นอน นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะแดดร้อนขนาดนี้ก็มาตากที่ระเบียงหรือนอกชานให้โดนแดดแบบเต็มที่แบบนี้เลย พอ เย็นๆก็ถ้ามันแห้งก็ลอกดูนะคะถ้ายังไม่แห้งก็ตากต่อพรุ่งนี้นะคะ โอเค นี่เลยส้มแผ่นของป้าวินนี่นะคะก็โดนแดด จะแบบจ้าๆเลยนะคะเหมือนแดดที่เมืองไทยเลยไม่มีแมลงวันไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะ แมลงวันที่นี่กลัวความร้อนมากเลยนะคะทุกคนไม่มีอะไรมาเลยป้าวินนี่จะจัดการแกะให้ทุกคนดูละนะคะ นี่เลยเริ่มจานนี้ก่อนเลยจานแรกนะคะ มาแกะที่ล่มๆนี่เลย นะคะ ก่อนอื่นป้าวินนี่ก็จะใช้มีดเลาะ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 ให้รอบนะคะแล้วก็ลอกออกเท่านั้นเอง โอเคก่อนอื่นป้าวินนี่ก็ทำอย่างนี้เลยนะคะเลาะเลาะแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็นี่เลยทุกคน โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยก็ เบาๆนะคะลอกเบาๆ โอ้โหทุกคนมันอร่อยไม่แพ้มะม่วงส้มแผ่นเลยนะคะ อร่อยอร่อยมากด้วย เปรี้ยวหวานนะคะ รสชาติเยี่ยมมาก แล้วก็แดดกำลังดีอย่างนี้นะคะ จัดการเลยนะคะทุกคน ก็นี่เลยนะคะ นี่เลย พอแล้ว นี่เลยป้าวินนี่ก็ ตัดครึ่งแบบนี้นะคะลอกง่ายหน่อยนะคะแล้วก็ลอกลอกลอกไปทีละเล็กนิดๆนะคะ โอ้โหมันเยี่ยมมากเลยนะคะทุกคน นี่เลยวิธีการลอกก็ลอกพอลอกออกมาแล้วก็ได้ขนาดนี้เลยนะคะ เยี่ยมมากเลยจริงๆค่ะ แบบอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะ ลอกออกมาเรียบร้อย ก็เอาไปผึ่งอีกนิดนึงให้เพิ่มความแห้ง แต่ว่าอย่าผึ่งมากนัก เพราะมันจะแห้งจนมันไม่อร่อยนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้จะอร่อยมากเลย นี่เลยแดดจ้านะคะทำแล้วก็ง่ายๆมากเลยนะคะทุกคนนี่ได้มาเป็นส้มแผ่นแบบนี้เลย แล้วก็ไปผึ่งอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะทุกๆคน เพราะมันอร่อยมากเลย ส้มแผ่นผลไม้ฝรั่งนะคะ โอ้โห เยี่ยมมากเลย เสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่สมาชิกในครอบครัวชอบนะคะ ถ้าทำชิ้นใหญ่แป๊บเดียวก็หมดนะคะทุกคน <laughs> จะได้แบ่งปันกัน เพราะนี่จะทำใส่โถไว้นะคะ เต็มเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า มีอุปกรณ์นะ มีบอนเปรี้ยวเยอะๆนะคะ นี่เลยได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เก็บใส่โถไว้เรียบร้อย แบบโอ้โห ทุกคนชอบมากเลยนะคะ หวานเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เหมือนมะม่วงกะล่อนนะคะ ถ้าทุกคนจำมะม่วงกะล่อนได้สมัยเราเป็นเด็กๆนะคะ มันจะอร่อยมากเลย